การดำเนินงานโครงการอันเกี่ยวเนื่องกับการพัฒนาพลังงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกิดขึ้นตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ล้วนแต่ยึดหลักความพอประมาณทั้งสิ้น ซึ่งก็คือความพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป นั่นหมายถึงพระราชดำริเกี่ยวกับโครงการพัฒนาพลังงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นพลังน้ำเชื้อเพลิงชีวภาพพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลม ไม่ได้เน้นที่ขนาดความใหญ่โตของโครงการ แต่พิจารณาความเหมาะสมและพอเพียงต่อการใช้งานเป็นหลัก และก็ไม่ได้ปฏิเสธโครงการขนาดใหญ่ หากเป็นไปตามความจำเป็นและเพื่อประโยชน์ของคนจำนวนมาก ซึ่งหลักแห่งความพอประมาณนี้เองที่จะช่วยให้การพัฒนาพลังงานในประเทศให้เติบโตอย่างมั่นคง นำไปสู่ความยั่งยืนได้ในที่สุด